สวัสดีครับ มาพบกับผมมิสเตอร์มัทธิวจากร้านมิสเตอร์ เซอร์วิสอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีลูกค้านำปากกา Apple Pencil Gen 1 นะครับ อาการก็คือว่าชาร์จแบตได้นะครับ เวลาเราเสียบเชื่อมต่อชาร์จแบตได้ปกติ แต่ว่าจะเขียนจะไม่สามารถเขียนได้นะตัวนี้นี่นะครับ จะสังเกตที่นี่ได้เลย เขียนไม่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนตัวไส้ปากกาของปากกา Gen 1 กันดูนะครับผมตามไปดูกันเลยครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดปลอกของ Apple Pencil Gen 1 ก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะทำการเจียนะครับ เจียในส่วนของไส้ที่เราจะใส่ไส้ปากกาใหม่นะครับ จะสังเกตได้นะครับไส้ปากกาตัวนี้นะครับหักเลยครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไส้ปากกาตัวใหม่เข้าไปนะครับ จะลองดูว่าใช้งานได้หรือเปล่า โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ใส่ไส้ปากกาตัวใหม่แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ปลอกปากกาอันใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนไส้ปากกา Apple Pencil Gen 1 นะครับ ท่านใดนะครับที่พบเจออาการเชื่อมต่อได้เขียนไม่ได้หรือว่าไม่เชื่อมต่อเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านร้านมิสเตอร์เซอร์วิสได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์มัทธิวต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ